วันนี้วันที่ 6 มกราคม 67 นะครับ เราจะไปไหว้พระปีใหม่กัน เนื่องด้วยปีใหม่เราไม่ได้ไปไหว้พระกัน ต่อย ไม่ค่อยสบาย เลยมาไหว้พระกันวันนี้นะครับ มีเจ๊ใหญ่มาด้วย น้องสาว เดี๋ยวเราจะไปไหว้ ที่ไหนกันนะ หลักเมืองก่อน
ศาลหลักเมืองก่อน
ศาลหลักเมืองก่อนนะครับ มาศาลากลางเก่า ศาลากลางเก่า
นี่ก็ศาลเจ้าพ่องูใหญ่
นี่ที่แรกนะครับที่เราจะมาไหว้ ไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันดี คนก็จะมาไหว้กันเยอะหน่อย
มีเลขเลือกได้เลยนะจ๊ะ รับทรัพย์นะคะ วันนี้วันรับทรัพย์นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
บอกว่ารับทรัพย์ครับวันนี้
เลขไหนเข้าตาหยิบเลย
554ชุด
โอเคครบแล้ว4
เรา
ใครยังไม่ได้จุดธูปจุดเทียนด้านขวามี2ตะเกียงนะจ๊ะด้านซ้าย2ตะเกียงไม่ต้องรอตะเกียงเดียวนะจ๊ะ ธูปเทียนโดนกันด้วยนะจ๊ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะระวังธูปเทียนโดนกันนะจ๊ะคนหาแค่จ้า
คนเยอะมาก
ก็มีค่าเท่ากันเดี๋ยวพ่อค่ะแล้วข้างนอก ข้างใน
ต่อกูจะสู้เบียดเขาได้ไหม
มีช่องแปะอยู่แค่นั้นน่ะเขาก็เลยแปะ
มีช่องแปะอยู่ช่องเดียว แปะทอง
น่าจะเปิดให้หมด ถ้าเขาแปะช่องแปะช่องเดียวก็ได้
ปิดกล้อง
ก็ได้ค่ะ
ญาติทำบุญ
ได้เดี๋ยวต้องทำให้
ว่างใจเย็นนะจ๊ะ ผมขึ้นมาอ่านพร้อมกันสบายเลยอ่ะ
จุดที่สาม เอาละครับไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้ว ต่อไป ไปกินข้าว ร้านประจำตาอ๋อย
95 500
ดับเครื่องเติมน้ำมันถูกต้องตามมาตรฐาน ISO ครับ ต่อไปเราจะไปไหนต่อยตอนนี้ ฮะ
วัดหลังคาแดง
วัดหลังคาแดง ไปปิดทองเหรอ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
ปิดทองวัดหลังคาแดง อ๋อนี่ไงเลี้ยวขวาวัดหลังคาแดง
อ๋อเก่งเลยนะ คุณไม่เคยจำ
มาถึงแล้ว วัดหลังคาแดงอำเภอดอนพุธ สระบุรี
หมดรอบต่อไปทุกคนตั้งที่เก้าอี้ก้มหน้าลงนิดหนึ่งนะ รอบนี้จะเป่าคาถา หลวงพ่อกรวยวัดโคสิตารามสวดถอดสวดถอนสิ่งไม่ดีจากร่างกายเรานะใครดวงไม่ดีราศีไม่ผ่องใส ให้มันตายไปคนเดียวอาตั้งใจนะโมพุทธายะเพียงร้อยสาธุอรวยลุกเลยจากเสร็จพิธี เดี๋ยวมาละนี่ผ้าสามสีเดี๋ยวไปผูกตรงโน้นนะโยมเอาไปผูก เขาเรียกว่าผ้าสามสีมีสามชุดจ้าสาธุ อย่าสีคนโยม จ้าสาธุร่ำรวยร่ำรวยประกาศมั่นคงตามไม่ทรัพย์ตามเมตตา อิติปิโสภะคะวาพระพุทธเจ้าสัมมาพยาพุทธละอาถรรพ์ยาจามิพยาพุทธ
เสร็จแล้วเหรอตรงไหนอ่ะ เสร็จแล้ว
ธรรมังแขวข้าสังฆังแขวข้าองค์
หากันแน่นะโยมนะที่จะชี้มือนี้ก็คือว่ามาจากไหน โยมนะแล้วก็มีหลวงพ่อพระชาย
ไร่ละ20 บาท
ก็ กราบขอพรหลวงพ่อที่คุณทองกันก่อนเนาะเพื่อเราจะได้มีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง
กี่เหรียญก็ได้
ข้าวได้จ๋าวันหน้าหมูด้วยกันจ้าแล้วแต่ศรัทธานะครับ อาราธาจ๋าวันหน้าหมูด้วยกันจ้าแล้วแต่ศรัทธาจ้า ศรัทธาราคาบุญศรัทธาราคาใจจ้า มาร่วมด้วยช่วยกันนะจ้าคุณพ่อจ๋าวันหน้าหมูเนาะ อารักษาวันหน้าหมูด้วยกันเนาะวันหน้าพระองค์สร้างพระสงฆ์สักรูปนะจ้า อาบุญหน้า เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ โชคดีมีชัยจ้ะ เสียงรถไม่มีแล้ว
โยม รัชมน100 ไร่100 บาทขอประกาศอนุโมทนาโชคดี ขอบคุณบุญรักษา ขอประกาศอนุโมทนากับคุณเด็กชาย
ไม่รู้แก่ ไม่รู้นะโยมแม่นะสรรพคุณนะ ชื่อเป็นนามสกุล นะเอาสตังค์ไปด้วยนะอนุโมทนาสาธุนะร่วมบุญกุศล การทำบุญลงศพด้วยนะ ก็จะได้แคล้วคลาดก่อนที่เราจะไปจากกันนะก่อนที่เราจะลาจากจร นะวันนี้เราอยู่ใต้ฟ้าวันหน้าเราจะต้องอยู่ใต้ฟ้าองค์นะคุณโยมนะมีทรัพย์มีสินก็เอาไปไม่ได้นะคุณโยมนะ ไม่รู้บอกว่าเชิญสร้างทานบารมีของดีให้คณะคุณโยมนะ
ได้ซื้อที่ดินอีก100 ไร่100 บาทไปไหนเอ่ย ใช่ ดีขอประกาศ อนุโมทนากับคุณโยมสะอาดได้ซื้อที่ดินอีก100 ไร่100 บาทขอประกาศอนุโมทนา โชคดีขอบคุณบุญรักษา
ตู้
ใช้ทานศรัทธาประทัดใส่ตู้ระยองขอประกาศอนุโมทนา
วัดหลังคาแดง
จบแล้ว
จบไปแล้ว
นะ
กินน้ำบุกเย็น
คนเยอะมาเรื่อยๆใช่ไหมเนาะ
คนมาเรื่อย
คนนี้ไม่เมื่อกี้นี่ไม่มีเลยกินเลย
อ่อยไม่กินน้ำกินท่าก่อน
ๆนี่ขนาด
เดินน้ำลืมเลย
เนี่ยขวดพ่ออยู่ไหน
เนาะ ไหนน้ำมานี่
นี่ค่ะเรามากลางวันนะเนี่ย
อืม
จอดก่อน
ทางเข้าออกมีอยู่ทางเดียวนะครับท่านผู้ชม
อืม
รอก่อนมาหลายคน
ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะ
อืม นี่มาจากตรงไหนเนาะ
กลับแวะมากินหัวบันนามือนี้ใครเลี้ยงเนี่ย ยายอ้วนหรือตาอ๋อย สอยมีตังค์ไหม
อืม
ไม่มี ยายอ้วนเป็นคนเลี้ยงโอเค สั่งเต็มโต๊ะเลย
ลาลูกสาวจะไปด้วยเว้ย
เจ๊ใหญ่
เลี้ยงเจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่จะออกทริปกับเขาด้วย